ครับสวัสดีครับวันนี้มาเยือนอยู่ที่ อำเภอพังโคนไก่ย่างพังโคนอร่อยครับ สวัสดีครับคุณป้าสมใจว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับขายไก่จะปีแล้วเนี่ย
ว่าจะน้อยเท่าใหญ่จักสิว่าเท่าใด
อยู่แต่ก่อนพังโคนนี่อยู่ด้านในนะ
จ้า
เขาย้ายออกจากพังโคนมาประมาณกิโลหนึ่ง เส้นพังโคนสกลนคร ไก่ย่างนี่มีเป็นร้อยๆเจ้าเลย ถ้ามาที่พังโคนต้องมาชิมไก่ย่างมาชิมไก่ย่าง
อร่อยค่ะ
เป็นของไก่ย่างที่สูตรของไก่ย่างพังโคนมีเสน่ห์ของตัวเองอยู่ครับมันคล้ายๆกันกับสูตรจะต่างกันกับเขาสวนกวางนะ ต่างกัน
ทานกันจ้า
นี่ ครับไก่เพื่อนขายครับขายอยู่ริมถนนขายมานานแล้วเป็นตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่คุณแม่แล้วมั้งเนี่ย
เป็นคุณยายแล้ว 65 แล้ว
อ๋อเป็นคุณยายแล้ว โอ้นี่ครับวิธีการขายคุณยาย
5 ปีแล้ว
65แล้ว
จ้า
อ๋อเป็นคุณยายแล้วเนี่ย แต่หน้าตาคนยังเหมือนยังคุณป้าอยู่นะ นะครับขายนะครับมีคนช่วยด้วยนะครับโอ้นี่ดูวิธีการทำนี่คือไก่
ไก่ นี่น้ำหมักไก่
อ๋อไก่นม
ใส่นมนำ
สูตรเด็ดๆคืออะไรครับนี่ให้ใส่อะไรใส่นม
ใส่นม
คิดว่าใส่สมุนไพรครับ
จ้า
ใส่สมุนไพร
สมุนไพรหลายอย่าง ครับ
สมุนไพรมีใบมะกรูดตะไคร้
ใส่สมุนไพรมีตะไคร้มีอะไรบ้างเอาแบบคร่าวๆครับมีอะไรบ้าง
ขิงพริกกระเทียม
มีอะไรบ้างเนย
ใบมะกรูดตะไคร้
ใบมะกรูด
ขิง
ครับ
กระเทียม
กระเทียม
แต่ว่าของข่อยเน้นตำพริกไทยสด
โอ
พริกไทย้เม็ดนี่แต่ว่าเขาจะตำมาต่างหาก
ครับ
แต่ว่าเวลาหมักจะสิจ้าถือบ่
นี่แล้วหมักเป็นหมักได้หมักวันหนึ่งไหมหรือยังไงก็พอดีหมักอย่างนี้เลยชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
ส่วนหมักมันน่ะ เฉพาะแต่ละมือปั้นเลย
วันหนึ่งขายเยอะไหมครับวันหนึ่ง
ก็นั่นเด้เจ้าของไก่น่ะ
โอ้
วันหนึ่ง
วันหนึ่งขายกี่ตัว
โดยประมาณ
ขายเยอะอยู่ค่ะ
กี่ตัวครับประมาณ
พันมือบ่ได้ขาย20 ตัวค่ะถ้ามือขายดีกับ
โอ้
ถ้าเป็นหน้าเทศกาลได้80พุ่นแล้วค่ะ
80ขายตัวเท่าไหร่ครับถ้าโดยปกติ
หน้าเทศกาล140พุ่นแล้วค่ะ
โดยปกติ
ถ้าบ่แม่นหน้าเทศกาลห้อง130 120แต่บ่กล้าห้อง
130 120แล้วแต่ตัวใหญ่
แล้วแล้วแต่
60กับ 50
อ๋อนี่อันนี้เป็นเครื่องใน
ทั้งในไก่ค่ะคีบแล้วเขาเอามาหมักน้ำหมักเขาก็หมักต่างหาก
สูตรเด็ดนะครับนี่สูตรเด็ดเพิ่น
ตัวนี้ใส่บ่คือหมูตรง
ว่า
ใบมะกรูดกับพริกไทย
อ๋อใส่ใบมะกรูดกับพริกไทย
อย่างอื่นน่ะเขาใส่คือกันหมด
ครับ
ค่ะ
แต่โดยทั่วไปถ้าสูตรพังโคนมีอะไรที่เป็นสูตรเด็ดๆที่เอาใส่
สูตรพังโคนกับตัวนี้แล้วค่ะ
ไก่ตัวหมายถึงสูตรอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ไก่สดแล้วก็เป็นไก่ซี่
อ๋อเหรอ
ไก่ซี่นั่นห้องในไก่ย่าว่าแต่สด
อ๋อแต่ถ้าโดยปกติตัวนี้ตัวเท่าไหร่นี่130
บริษัทใดก็ได้
ครับ 130
อันทุนมันมา100รวมหมด
อ๋อเราก็ได้30 บาท
รวมหมดที่เราลงทุนในทานมาหีมาหยังตีรถ100
ครับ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 เนี่ย โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คือวิธีการ
ค่ะ
ขายอยู่ในข้างถนนที่บางคนเขาย้ายออกมาเนาะ เขาจะย้ายออกมาจาก
ปั้น
ด้านใน
ละเอียดแต่แห้งหอม
ใช่ไหมครับ
ปั้นละเอียดละเอียด แห้งหอม
นี่ ไก่บางโคนอร่อย
ใครสูตรมัน
ถ้าปั้นมันละเอียดคักๆเครื่องปั้นสมุนไพรน่ะ
ครับ อ่า
แต่สูตรนี่มันใส่แต่สมัยเก่าแต่ว่าเพิ่งมาเพิ่มนม เพิ่มนมใส่ให้เนี่ยมันนุ่มให้เนี่ยมันหอม
ใส่เนื้อใส่
ได้ว่าง5 ปี 10 ปีนี้แต่ว่าสมัยเก่าก็เอาแบบนี้แหละ
ใช่ไหมครับมันก็จะหอม
สูตรสมุนไพรนี่แหละ
อืมสูตรนี้จะอร่อยสูตรสมุนไพรก็เรียกสูตรสมุนไพร
สิเมียนตัวไปบักกูด
อ๋อ
กระเทียมพริกไทยตะไคร้
อ่าครับ ครับตำใส่กัน
แต่กี้มันตำแล้วเดี๋ยวนี้มันปั่น
ปั่นใส่กัน ปั่นเลยใส่แต่เครื่องเทศก็ใส่ปกติทั่วไปแต่สูตรเพิ่มมา
ใช่เลยเนาะ ผู้ใด บ่พบมักง่ายก็ได้แล้วแต่มันก็ซ้ำเขาเนาะ
อ๋อเนี่ยภูมิปัญญา
มันบ่แม่นมักง่ายลางเที่ยมันขาดก็ใส่แต่อันนี้
ครับ นี่ครับวิธีการขายของยาย ขายไก่ สูตร สุดยอด
ตัวละ100จ้ะ เอาตั้งตัวคะ120
ครับ สุดยอดเลยครับ จะได้ขายแล้วครับ ถ้ามาพังโคนก็จะอยู่ตรง ทางออกพังโคนเนาะ ทางออกพังโคน
เอากล้องมาไหมนะ
ไม่ได้หน้าวัดอะไรกันหน้าวัดพังโคน
เอากล้องมา
อ๋อหน้าวัดพังโคน อ่า มีหลายร้าน อันนี้ก็เป็นกัน นี่ครับ สังเกตดู ก็ มาพังโคนมาแวะตรงนี้เลย หลายเจ้า เป็นร้อยๆเจ้าเลยครับไก่ย่างพังโคนก็ใครผ่านไปผ่านมามาแวะชิมเลย คุณยาย อันนี้ก็ไก่ย่าง สูตรใครสูตรเรา อร่อยมาก
เอาแม่ค่ะซื้อซอยได้น้ำแม่ไก่ก็ได้
เนี่ยครับยายขายครับ ยายขายมาจากปีแล้วยาย
โอ้ยยายขายมานี่40 ปีแล้วล่ะ
แต่ก่อนอยู่ข้างในยายว่า
ค่ะ
ย้ายออกมาครับ เห็น
ซื้อยายพี่แน่
ขยันด่วนกันกับซอยเป็นทำมาค้าขาย
เอา
อันนี้ก็บรรยากาศครับ ไก่ย่างพังโคนของเราครับถ้ามาก็ จอดได้ จอดริมถนนมองกว้างครับ ถ้าอยากชิมไก่ย่างพังโคนมาที่พังโคนครับพังโคนสกลนคร อยู่ทาง พังโคนมาถึง มาเส้นสกลนคร ออกจากพังโคนมาประมาณโลนึงด้านซ้ายมือ ครับผม ดีครับ